ดูดิอะดูดูเต๋อทำกับข้าว
เจ้าขี่ผ่าน
ฮะ
หยอดยาม
เต๋อทำกับข้าวเหรอ
ใช่เต๋อทำกับข้าวดูดิ
โอ้
ไปเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยไปเก็บที่เลยเครื่องเหรอลายเนาะลาย
ตัดต้นใหญ่ๆอวบๆมาเลยเด้อคณะ
ข้าวน่ากินมากเลย
แค่ต้นเดียวก็ผัดได้กินทั้งบ้านแล้วคณะป้าที่บ้านนะ
ลาบแหนมหมูยำแหนม
มุมก่อนนะ
ยำแหนม
พี่เสือกินข้าว
ครับ
เดินทางแม่พีเดินทางไปไหนเนาะคลิปเด้งมา
เหรอ
อืม
แม่พีบอก
กินแล้ว
อืมอุ้ย
ใครตั้งโต๊ะให้กินข้าวกลางแจ้งเนี่ย
อะไร
เออแดดเต็มๆเลย
กินทานมาเลยเธอเนาะโคกวาวชั่วโมงนึง
บรรยากาศอีกมุมหนึ่งอ่ะส่วนเราก็มุมนี้นะคะท่านผู้ชม นี่พวกเราก็มุมนี้จ้ะ
แดดเริ่มมาแล้วเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะเราจะกินข้าว
มาไปที่บ้านมา
แดดก็ลำบากแล้ว
แดดไล่แล้ว
เราก็มีอยู่สองมุมนะวันนี้
ดูแล้วสิ
เต๋อยำแหนมใส่น้ำปลาร้าด้วยนะแซ่บหลาย
เหรอ
เออ
อ่ะ
ดูดู
คนละมุม
ป้าปลาร้านัว
เออ
ฮะพี่บุ๊
โอ้ย
อ่ะป้าดาเร็วๆป้าดาโอ้ยวันนี้คุณเร็ว
เออเอาเขาก่อนแหม่เขาให้เอิ้นรวมวง
ตาชา
เตอได้สัก
เออกินแล้ว
อาจจะทำน้ำพริกบ่
นี่มะเขือป้า
อ๋อเรียกอะไรซุปมะเขือบ่
ซุปมะเขือป้ามะเขือได้เด้อ
ตากับหมู
มาเด้อเสด็จนี่ไปแม่เสด็จน้องเอิ้นแล้วนะ
มันไม่มีที่นั่งแล้วแดดมันเต็มเดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้
เอามันมันยังมาตายป่ะ
แดดมันมาแล้ว
นั่งต้นแดด
นี่ไงป้าที่บ้านก็ให้บอกว่านั่งกินมุมนี้
อืมมีหลายมุม
พี่เด้อผักมาเด้อพี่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 
ฮะผักเป็นถาดเลย
เราก็กินมุมนี้นะคะด้านมุมก็แดดป้าที่บ้านบอกให้กินมุมนี้เรา
ไปแล้วแสงสว่างก็มู
เออ
ขาวอีได้นี่ขาวก็มูคนอื่นยังงูแล้วคุณมีคือรีบบังเลย
เออยับแน่วะ
ขยับขยับเข้ามาสิ
เย็บไปเรื่อย
มาพี่ป้อมกินข้าวก่อน
มาเด้อมาเด้อมาตุ้มโฮมเด้ออย่าอายเด้ออย่าอายเด้อลูกหลานเอ้ย
ๆมามาเติมพลังก่อนครับ
ย่า
ถือว่าเป็นนักแสดง
ย่า นึกภาพเหตุการณ์วันเสาร์
อะไร
มีแอดมินแอนมาอีกคนหนึ่ง
เหรอ
ก็จะเป็นวันที่แอดมินห้าคนเลยนะ
จะแมน
เขาเอิ้นหยัง ลูกนางสิบสอง
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะในตอนเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมเลยนะ
อะไรอ่ะ
โอ้ได้ได้
เพล
ซุปมะเขือ
ง
ดอกไม้เหรอ
จะนั่งตรงไหนที่ชี้จุดนั่งให้ก่อนมันแดดร้อน
อ้าวเมื่อวานคือบ่อย
คุยธุระอยู่
บอก
ญาติก็ไปแล้ว
แกไปแล้วเหรอวันนี้
ไปไป
ไปใช่ไหม
เราต้องบังแล้วเนี่ย
แล้วแกก็ออกมา
เราต้องซื้อผ้าใบบัง
กินรถป้อมนะบอกว่าป้อมมาแล้วบอกมาแล้วค่อยว่า
เอ้ผ้าใบสีน้ำตาลเราอยู่ไหนอะ
ต่อเดี๋ยวอยู่
เจ้ากินข้าวทาแล้วรถ
สองผืนอะฮะ
ค่อยก็เน้นมาเขือแล้วแล้วก็กินอันนี้
ใช่เนี่ยต้องเพราะอันนี้พี่เป็นคนปีนอยู่แล้วไงมันต้องใช้สองผืนเนี่ยจอดรถตรงไหนนะ
กินข้าวหน่อยสิ
ไปจอดในตู้ผ้าใบสีน้ำตาลใช่ไหม
กินข้าวหน่อย
อ๋อ
นึกว่าแกจะไปเช้าอย่าไปเซเว่น
บังแดดที่เก่า
โอ้ข้าวฟู
เอาช้อนมันไม่มีเลยช้อนซุป
แกงปลากระป๋องใส่หมูหมูหมอยเมนูบ้าน
เมนูบ้านเฮา
เออแกงปลากระป๋องใส่มะอู
ผมซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ย่า ป้าเลย
อืมสามารถคือป้า
เป็นไง
น่ากินนะลาบอยู่ตามร้านอาหารเลยนะเนี่ยลาบหน่อ
มาตุ้มโฮมกันที่ครัวกลางครับเข้าเลยครับเข้าเลยครับ
จะกินแล้วบอก
กินแล้วครับ
มานั่งใกล้ลูกหลานเด้ออ้าวโทรศัพท์เดี๋ยว
สั่งมา
ป้า
มาค่ะมาตุ้มโฮม
ไม่ได้เด็ดดอกไม้ป่าเด้อไม่ได้เด็ดดอกไม้ป่าเนี่ยลูกมาเจ้าเป็นบ้าเหรอฮะมาคือปกติแล้วโอ้ยมือนี่นะเคยเป็นอันสบายเลยเจ้าบอกไม่มีเสื้อสีชมพูป้าก็เลยเอาดอกไม้สีชมพูมันจะได้เด่น
ปลอม เออ สีชมพูแล้ว
ใส่สีแดงวันนี้น่ะ
เออเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสีแดงก่อนเด้อ
เออวันนี้วันตรุษจีนนะใครใส่เสื้อสีแดงออกนอกบ้านก็จะได้
เหรอ
แตะแยะ
อืม
นั่นน่ะเน้นมะเขือ
สู้เกลือบอก เออเออเออเอาถ้วยหน่อยพอเนี่ยถ้วยหน่อย
ซิมเนี่ย
เอาจริงๆ
อ่าซิมดู
แซ่บไปละ แซ่บไปละ
ซิมซิมก่อน
หมายถึงว่าใส่จะซักใช่
โอ้
ยัน
ไหม
ยสิบก่อนสิบก่อน
มิโน่นี่ละยันมิโน่นี่ละ
คนจีนเขาถือคนจีนเขาชอบใส่เสื้อ
อืม
แซ่บป่ะ
เราไปอ่างเปาเนาะ
สีแดง
อืม
มาแล้ว
เออมาเลย
น้ำมะเขือปะปะ
เจ้ามะเขือ
แซ่บแล้วบอกซุปมะเขือ
อันมองนั่งห้องกันถ้าใครผู้ใดเก่งเอาหาปิดแล้วมองนี่เดียว
เสือนี่แหละจะปีน เพราะคราวที่แล้วเสือก็ปีน
เคยพูดหลายรอบแล้วเสือไม่ทำสักทีวันนี้ต้องทำ
ถ้าเรามันมี
มันมีตั้งหลายผืนนะผ้าเราน่ะ
เราบังไว้เลย เออมานั่งเป็น มานั่งล็อกแดดที่มุมพอสองนิ้ว
แม่ภูเขากินแบบสวีทหวาน.
เมื่อวานจะไหนเด็ดซองหนาเนาะ
หวานหลบแดด
เออแม่นมันหนีไม่ดาบ่
ของข่อยดีก็ดีของข่อยดี
เจ้ามันบอกนะเขาจะไปใช้ดอกไม้เขาผ่าจะไปนั่งทางเขา
คู่หูเราก็ไม่รู้จักเราแล้ว
เขาก็หลีแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปเอาผ้าใบมามาถึงเลยไม่งั้นไม่มีแล้ว
นะ ที่ครัวกลางนะวันนี้
ถามว่าจะไปไอ้มิ่งพาไปใส่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันบอกที่เขา
คู่หูเราตั้งแต่ลูกเข้ามาก็ลืมเราแล้ว
มันไปแพ็คของทาสนุก เอาถ่ายไอ้มิ่งไปแพ็คของก็เลยสาอยู่สนุก
เสียได้
แล้วปิ่นไปใครปิ่นให้เสื้อปิ่นบ่
อืม
ปิ่นไปแล้วบ่อ๋อ
ก็มากินน้ำลูกน้ำหลานนี่เนาะ
ต้องถามว่าแอดมินค่อยเลยต้องถามต่อว่าใครผมตอนนี้มีห้าคน
เอาพักกันเลย
มันเอาประตูง่ายแล้วพอดีเอาประตูไว้นอกดึงก็ดึงข้างยะ
ก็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 อาตั้งแต่เช้าก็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 บอกก็ก็อยู่แม่มึง
แก้วเจ
อันเปิดข้างยะข้างง่ายเพราะมันมันเปิดได้
เออ มันมันก็พยายามเท่าใด
ไม่เผาไว้ใช่เขาเย็นอันนี้นะมีมีบ่ที่เผาน่ะ
นี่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 
มีอยู่มีอยู่
มีตัวผู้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 
พี่บอก
ตัวนั้นเอออันนั้นล่ะ
ยังไง
เขากินแล้วเขาถ่ายคลิปเด็กน้อยเขานะเขาถ่ายคลิป
อืม
เขากินแล้ว
ถ้าคิดพร้อมกินพร้อม
มีความสุขมันร้อนไม่ง่ายจะไปเอานี่เอามามาขึ้นมาใหม่
ไปอยู่นะกับบ้านโค้กก่อนเด้อดูหน้า
อาโคกเอ้ย
ฮะ
โค้กก่อน
อาโคกเอ้ย
พาจะเอาขึ้นมาใหม่
ย่าดูหน้าโค้กก่อน
ขึ้นตรง
อันนั่นแหละทั้งเจอเด้อโคกเอ้ย
ขึ้นตรงไหม
อ่าเฮ็ดละเลยแล้วมาอยู่เด้อวง YouTube
นี่แหละ ดังไปทั่วโลก
อ่า
มันขึ้นได้ขึ้นนะ
ต้องชินนะโค้กนะต้องชินแล้ว
นึกออกไปอ่ะคือบอกเสือ
อ่า
เห็นป่าแล้วเสือของเขาเลยเรื่องเดียว
อืม
หืม
ป้าไปหาเลาะล้าหาน้ำยาปูนปั้นมาอยู่
ต้องยาว
อันน้ำยาอยู่นี่ไม่ใช้ชั่วข้าวเลยบ่เนี่ย
อืม
มีอยู่บ่สวจะหาน้ำยาให้เนี่ยสามวันยังไม่หาอยู่
เห็นย่าบอกว่าเจออยู่ตรงไหน
จะสร้างถึงเมื่อแล้ว
ไอ้เสือว่าไอ้เสือว่ามันเลยอยู่
ครัวไม่ดาไง มีไหม
ขอบคุณ
อืม
ถังถังขาวๆ
ครับ
ไอ้เสือ
อ่ะ
เอาบัตรไปหามาใช้ให้ใช้ชั่วคราวรอป้าก่อน
ละไอ้ไอ้มืดว่า ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
แต่ว่าตอนนั้นเห็นเห็นป่าเลยเป็น
ประดา วิว
แม่หลานนะเขาหลานเขาเฮ็ด
วิว เมื่อวานนี้
สำนักสงฆ์เอาพญานาคอยู่
เมื่อวานนี้อะไรมาดามดามวันนี้พอะไรนี่ลูลูลาล่าบอกวันนี้นะมาดา
เออ ป้าก็ไปเอาร้านนั้นแล้ว ไม่ได้หันหน้ามา
ผ่านมาแน่
ไม่ได้หันหน้ามา
ผ่านมาแน่
สีเงินแล้วก็สีใบสีทองเขาเลย เพราะว่าเป็นมาดาม
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไม่ได้ปะ
ป้าเห็นถึงตกใจ
เอาอันใหญ่
โซว่าเปลี่ยนไปวะ
แกลลอนลิตรหนึ่งนี่ไหม
อันยัง
ลิตรบ่
จะได้มีเสียงหัวเราะไง
สีเงินพอบ่
อืม
อันเอาถังลงของเขา
ป้าเอาทางประมาณนี้แกลลอนหนึ่ง
นี่นะบอก
แมน
แกลลอนหนึ่ง
จะน้อยบอกกับเขาก็สีต้องสีเดี๋ยวฝืนสีขาว
ต้องมีสีขาวสี
บักมืดวะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
สีขาวมุกมานะ
บักมืดวะได้อยู่หาจาก
ท้องเสีย
ทอง
ตัวเลือถังตัวเลือมันมีเอามาฮือนะเมื่อนั้นมันไปถามซังอยู่
เสือบ่ เสือขีดหลัง
มันว่าได้
ป้าเสื้อสีทองนะบ่ป้าว่าไม่สีงามบ่
เออที่ทำงานเนาะท่องท่องประดับมันงามแล้วท่องตัดขาวตัดเงินมันงามเลยแล้ว
เอาหน่อยๆ เอาสีทองอันหน่อยๆเลย
แล้วท่องตัดขาวงามอยู่
ป้าเอาทอง
ท่องตัดเงินงามบ่
ทองกระปุกน้อยๆแล้วป้าจะเอาแมสซีมานำ
ของหน่อยๆ
หืม
เอาสีดำที่มีแมนสีมุกเด้สีด้าน
ของหน่อยเป็นบ่?